ค่ะวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันมาฆบูชาวันนี้ผอ.เอมออนก็มาเยี่ยมโรงเรียนค่ะ มาดูความเรียบร้อยของโรงเรียนนะคะ พอดีแวะมาช่วงเย็นๆค่ะสี่โมงเย็นนะคะ พอดีเมื่อเช้านี่มาแวะมานา แล้วก่อนจะกลับบ้านก็เลยแวะมาดูโรงเรียน วันนี้มาเจอ พนักงานของ เจ้าหน้าที่ของ เน็ตประชารัฐนะคะ จะมาดูห้องคอมเพื่อมาทำความสะอาด ห้องคอมพิวเตอร์ตามโครงการประชารัฐค่ะ และวันนี้เราก็มากับป้าตุ๋ยนะคะ ป้าตุ๋ย ป้าตุ๋ยกำลังไปด้อมๆมองๆหาอะไร เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ป้าตุ๋ยมีอะไร
รังมิม
ห้างมิม <laughs> ไหนห้างมิม
รังมิมรังใหญ่ๆนี่ไงอุ้ยบึงเนี่ยบึงเนี่ยนี่แต่น้ำ
ใส่ ฮะ
เอาเดี๋ยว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 
ใส่เออตาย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  น้ำน้ำน้ำเฟื่องฟ้า
น้ำเพื่อนบึงเนี่ยพุ่นน่ะดูดิ นี่ต้นไงนี่ น่ะเห็นบ่น่ะ
ป้าตุ๋ยมันไม่เจอนะต้องเข้าไปดูซูมใกล้ๆอ่ะป้าตุ๋ยดู
นี่ไงเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้ยแล้วดำๆนั่นบ่
เออนั่นแหละ คักเลยว่ะ
อันนี้ถือว่าห้างน้อยหรือห้างใหญ่
ห้างน้อยห้างน้อย
ห้างน้อยบ่ถ้าใหญ่มันเสียกว่านี้
กันห้างใหญ่ใหญ่กว่านี้
มันจะเอาได้บ่เด้
เอาได้ตัวอื่นนั่นแหละ
เป็นหยังคือว่ามืออื่น
ว้ายมือนี้วันศีลเนาะ
โอ้ป้าตุ๋ยบอกว่าวันนี้วันศีลใหญ่นะคะเป็นวันมาฆบูชา ไม่สมควรที่จะเอารังมิ้มนะคะ
วันนี้มันเป็นวัน
เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเอาว่างั้น เนี่ยค่ะเห็นไหมคะใครไม่เคยเห็นรังมิ้ม อยู่ใต้ต้น อยู่ในต้นดอกเฟื่องฟ้าเลยค่ะ อุ้ยท่าทางจะเอายากนะป้าตุ๋ยมันอยู่สูง
ไม่ยาก
ไม่ยากเหรอจะทำยังไง
ไม่ยากเอาไม้นี่ก็ดึงออกมาเลย
มันสิบ่เฮียบ่ มันสิบ่หล่นตุบลงขี้ดินบ่
โอ้เฮีย
หรือว่าถ้าเอาผ้าถาดมาห้อง
โอ้ยมันห้องบ่ได้ดอกลูกน้องเจ้า
เออวันนี้ไม่เอานะคะวันนี้ไม่เอาเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่ไม่อยากทำบาปนะคะ <laughs> เป็นวันมาฆบูชาป้าตุ๋ยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาจัดการนะคะ ค่อยมาเอาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่า วิธีการเอารังมิ้มเขาจะทำยังไง มิมมิมมิม
สร้างเป็นแท้ว่ะ
บรรยากาศโดยทั่วไปของโรงเรียนบ้านนนศรีตอนสี่โมงเย็นของวันศุกร์วันมาฆบูชานะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ
ไปได้
จ้าเจอกันพรุ่งนี้ ป้าตุ๋ยเจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ สปริงเกอร์ตัวนี้ สงสัย ภารโรงลืมปิดตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ยังปิ้ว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 อยู่เลยนะคะ นี่ โอ้โห น้ำเปียกหมดเลยค่ะ เปียกหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำค่ะ เพราะว่าหญ้าก็เขียวแล้ว ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มแล้วค่ะ ดอกลีลาวดีกำลังจะออกค่ะ ช่วงเดือนเมษายนนี่ดอกจะขาวเต็มต้นเลยนะคะ อันนี้กำลังจะเข้ามีนา เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งนี้เต็มต้นค่ะ หญ้าที่ปลูกใหม่ก็กำลังจะเขียว เดี๋ยวเรามาดูต้นมะละ ต้นสับปะรดสีเราค่ะ อันนี้มีป้ายแล้วนะคะ ภารโรงติดป้ายให้แล้ว สวยงามค่ะ สวยงาม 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 ค่ะ เดี๋ยวเรามารดน้ำต้นสับปะรดสีกันค่ะ ปิดหลายวันเดี๋ยวจะแห้ง อืม เจอไม้กวาดด้วยค่ะ ไม้กวาดมาวางอยู่นี่ได้ยังไงจ๊ะเด็กๆ รถเปียกๆค่ะ เดี๋ยวต้องอีกสองวันเสาร์อาทิตย์ ปิดหลายวันต้องรดให้เปียกๆ